เปิดยอดขาย Celine หลังดึงตัวลิซ่า เป็น โกลบอลเบรนด์ แอมบาสเดอร์ คนแรก ไตรมาสนี้ Celine ไม่เป็นสองรองใคร เพราะขึ้นแท่นหนึ่งในแบรนด์ที่ยอดขาย เติบโตได้แข็งแกร่งที่สุดในเครือแม่ อย่าง แอล วี เอ็ม เอช จากการเปิดเผยข้อมูลของ แอล วี เอ็ม เอช พบว่า Celine มียอดขายสูงรองมาจากแบรนด์รุ่นพี่ ในเครืออย่าง แอล วี และ Dior หลังจากแบรนด์มีกระแสถึง Creative Director อย่างคุณ เฮดี สลีเมนมากมาย ปีนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการคุมทีมของเขา รวมไปถึงกลยุทธ์เด็ดต่างๆ ก็พาให้ Celine เป็นเบอร์ต้นๆของโลกได้จริงๆ หนึ่งในกลยุทธ์ที่ทำให้ Celine มาไกลถึงทุกวันนี้ก็เพราะการตัดสินใจเลือก ลิซ่า Blackpink ให้เข้ามาร่วมทีมเป็นหมัดเด็ดในการดูดเงินตัวแม่ด้วยการมอบตำแหน่ง Global Ambassador คนแรกให้กับแบรนด์ แถมยังควบให้เป็น Celine Haute Parfumerie อีกด้วย และไม่ว่าองค์หญิงลิซ่าจะใช้อะไร ลงรูปกับกระเป๋าใบไหน ก็คือโซลเอาทุกชิ้น ถ้าพูดถึงโอ Celine ในยุคคุณ ฟีเบ้ ฟิโล จะมีความนิ่งแต่ก็ดูคลาสสิก แต่พอในยุคของคุณเฮดี ดีไซน์ก็จะดูผ่อนคลายและเข้าถึงได้มากขึ้น ทั้งลายเครื่องหนังและลายเสื้อผ้า Ready to Wear ก็ทำยอดได้ดีไม่แพ้กัน อย่างในบ้านเราปีที่ผ่านมา กางเกงยีนรุ่นเจนแฟลร์ที่มีกิมมิคโซ่ทองคล้องตรงหูกางเกงก็คือแบบหมดเกลี้ยงทุกไซส์ ถามว่ามาจากไหน ก็ลิซ่าใส่ไงคะตัวแม่ที่แท้ ในช่วงปีหลังมานี่ Celine แตกลายสินค้าเยอะมาก Celine เติบโตอย่างรวดเร็วกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ภายในเวลาไม่ถึง ห้า ปี ในปีนี้เขาตั้งเป้าไว้ที่ สองพัน ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดจุดสอง หมื่นล้านบาท